สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะพาทุกคนนะครับมาชมบรรยากาศ ในหมู่บ้านที่พักนะครับ แล้วก็ให้ดูบรรยากาศ ที่ขับรถไปทำงานนะครับ แต่ว่าวันนี้จะไป ทางโรงเรียนมัธยมนะครับ โรงเรียนมัธยมแล้วก็เข้าไปในหมู่บ้านเก่าแก่ที่อยู่ใกล้ๆโกดังนะครับ อันนี้จะเป็น เส้นทางนะครับ ก็เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศไปนะครับ
ย้านเจ้าอายคน อิหยังก็บ่มีนำบ้าน อย่างดีแค่จักรยาน
ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็น
คันเก่าๆไว้พอได้ขี่
โรงเรียนมัธยมนะครับ ประจำเขตนะครับ
น้องบ่หัวซาว่าฐานะสิจนหรือมี
ด้านขวามือที่จะเลี้ยวรถต่อไปนะครับ ก็จะเป็น หมู่บ้านเก่าแก่นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับ
เว้าอีหลี
โรงงานนะครับ ใกล้ๆออฟฟิศนะครับ
อย่าฝืนหัวใจเจ้าของ ทนได้อยู่ติที่อยู่กับคนจนจนมอซอ
ก็เราจะขับรถชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณเด้อล่ะ ที่เธอบ่รังเกียจอ้าย บ่เป็นหยังตัวบ่มีปิกอัพบ่ได้ขับรถยนต์
ผู้คนที่นี่นะครับส่วนมากก็ยังใช้ชีวิตกัน ตามธรรมชาตินะครับ ยังไม่ได้ มีอะไรที่หวือหวามากนักนะครับ บริเวณตรงนี้จะอยู่ห่างจากเมืองประมาณ 4-5 กิโลนะครับ
หัวใจเจ้าของ ทนได้อยู่ติที่อยู่กับคนจนจนมอซอ
อากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนนิดนึงนะครับ
ขอบคุณเด้อล่ะที่เธอบ่รังเกียจอ้าย
ข้างหน้าก็จะเป็นถนนใหญ่แล้วนะครับ
เป็นหยังตัวบ่มีปิกอัพบ่ได้ขับรถยนต์
เส้นถนนใหญ่นี้นะครับถ้าเราเลี้ยวขวานะครับก็จะไปที่โรงงาน ที่ออฟฟิศนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็คือเข้าเมืองนะครับจะเป็นเขตแสนสุขนะครับ
อย่าตั๋วกันเด้อ
อย่าคิดหลายเด้ออ้าย ขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณหลายๆคือกันครับ
นี่ก็จะเป็นพื้นที่นะครับบริเวณ โรงงานนะครับออฟฟิศนะครับที่ทำงาน เป็นพื้นที่โดยรอบนะครับ
เชิญมาโอ้ลมกันเด้อจ้า
พอดีวันนี้ ลูกน้องเอาของมาเก็บนะครับ จะเป็นรถหกล้อของหัวสาง นี่จะเป็นพื้นที่ภายในโรงงานนะครับ ที่พักของพนักงานนะครับ นี่ก็จะเป็นทางกลับหมู่บ้านนะครับ เสร็จภารกิจของวันนี้ใน1วันนะครับ
น้อยใจบ่ล่ะ ที่อ้ายนี้พายากจน เจ้าสิอดทน รับสภาพได้บ่น้อ
บรรยากาศรอบๆโกดังนะครับโรงงานของเรานะครับ วันนี้มีพนักงานทำงานด้วยนะครับ
เพียงว่ามีอ้ายเคียงข้าง ทุกยากลำบากก็สร้าง ขอเดินร่วมทาง
เดี๋ยวแถมให้นิดนึงนะครับจะเป็นพื้นที่
ย้านเจ้าอายคน
ใกล้ๆกับ โรงงานของเรานะครับก็คือจะเป็น
อิหยังก็บ่มีนำบ้าน
สระน้ำนะครับที่คนก็มาหาปลากัน
อยากมีแค่จักรยาน
นะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ
คันเก่าๆไว้พอได้ขี่
น้องบ่หัวซาว่าฐานะสิจนหรือมี ขอให้อ้ายเป็นคนดีฮักน้องคนนี้คนเดียวก็พอ
เว้าอีหลีบ่ อย่าฝืนหัวใจเจ้าของ
คำพูดออกจากปากน้องบ่มีเสแสร้งเลยน้อง
ทนได้อยู่ติที่อยู่กับคนจนจนมอซอ
น้องบ่เคยคิดย่อท้อถ้าเฮาฮักกันบ่หวั่นความจน
ขอบคุณเด้อล่ะ
นี่นะครับ
ที่เธอบ่รังเกียจอ้าย
คือตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำโครงการอะไรหรือเปล่านะครับเพราะเขามีการเอาดินมาถม ในสระแล้วนะครับซึ่งปกติสระนี้คนก็จะมาหาปลากันนะครับ
บ่เป็นหยังตัวบ่มีปิกอัพบ่ได้ขับรถยนต์
ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ
มีแฟนคนจน น้องบ่เคยน้อยใจ